สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชม วิธีตัดรองทรงสูงนะครับ รองทรงสูงแบบไล่เฟดนะครับ ขอบล่างจะขาวนะครับ สมัยก่อนเรียกรองทรงสูงขอบขาวนะครับ ทุกวันนี้เรียกไล่เฟดนะครับ อาจารย์วันดีจะสร้างด้วยหวีใหญ่นะครับ เสร็จแล้วก็จะไถปัตเตอร์เลียนขาวเลยนะครับ ปัตเตอร์เลียนเบอร์ศูนย์ สร้างทรงด้วยหวีใหญ่ แล้วก็จะตามที่ปัตเตอร์เลียนเบอร์ศูนย์เลยนะครับ นะ มาชมกันนะครับ ตามในคลิปได้เลยนะครับ ทุกวันนี้เรียกไล่เฟดนะครับ เป็นวิธีไล่เฟดแบบง่ายๆนะครับ สไตล์อาจารย์วันดีนะครับ มาชมกันนะครับ สร้างทรงด้วยหวีใหญ่นะครับ จมปลายหวีเลยนะครับ โยกกลับมาหาเราตัวเรานิดนึงนะครับ วิธีเดินปัตเตอร์เลียนนะครับ อาจารย์วันดีจะใช้แค่มุมซ้ายมุมขวานะครับ นิดเดียวนะครับ เดินปัตเตอร์เลียนไปหามือที่จับหวีนะครับ ถ้าขาวเมื่อไหร่ปุ๊บให้ใช้ปลายหวีเก็บเชื่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อจากรอยขาวนะครับ จะทำให้นวล กลมกลืนมากขึ้นนะครับ ก่อนที่จะเก็บ ศูนย์จุดห้า นะครับ ขอบล่างสุดอาจารย์วันดีจะเก็บที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ วิธีตัดไล่ขาวกับ เวลาขึ้น ศูนย์จุดห้า จะเป็นท่าเดียวกันนะครับ มุมที่อยู่ด้านบนจะต้องลอยไว้นิดนึงนะครับ นะ ทุกวันนี้เรียกไล่เฟดนะครับ มีขอบขาวนวลกลมกลืนนะครับ ถ้าผมด้านบน ด้านล่างเราตัดแบบนี้นะครับ ถ้าผมด้านบนเราตัดเป็นเบอร์สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็จะเรียก skin fade นะครับ นะ เป็น skin fade เป็น buzz cut นะครับ เรียกได้หมดนะครับ เพียงแต่เราเปลี่ยนผมด้านบนก็ทรงก็เรียกเปลี่ยนแล้วนะครับ ชื่อทรงก็เปลี่ยนไปนะครับ มาชมกันนะครับ อาจารย์วันดีจะ ขึ้นรอบเดียวจบเลยนะครับ ขึ้นจากขวาจบซ้ายเลยนะครับ ทำให้เสร็จไปทีละข้างเลยนะครับอาจารย์วันดีถนัดขวาก็จะขึ้นจากขวาไปจบซ้ายเลยนะครับ ทุกวันนี้เรียกไล่เฟดนะครับ มาชมกันนะครับ จะเป็นเฟดขาวเฟดดำเฟด ศูนย์จุดห้า เรียกได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าทรงเราตัดแบบไหนนะครับ ภาพรวมๆก็คือรองทรงนะครับ เป็นรองทรงสูงนะครับ รองทรงสั้นเรียกได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าผมด้านบนจะเป็นทรงอะไรนะครับ จะเซตเสยเซตปัดซ้ายปัดขวานะครับ หรือจะตัดเป็น skinhead นะครับ ก็จะเรียกเป็น skin fade buzz cut อะไรได้หมดนะครับ ผมด้านบนเปลี่ยนการเซตเปลี่ยนความสั้นความยาว ชื่อทรงก็เปลี่ยนนะครับ แต่ด้านล่างก็เป็นทรงเดียวกันนะครับ ฐานทรงก็คือเป็นรองทรงนั่นแหละครับ เป็นรองทรงสูง นะมาชมกันนะครับ ทุกวันนี้ชื่อทรงก็มีหลากหลายนะครับ ให้เรียก แต่ละที่แต่ละเขตนะครับ ก็มีชื่อเรียกกันไปนะครับ มาชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ มาชมกันนะครับร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ปกติอาจารย์วันดีจะพานักเรียนออกไปฝึกงานอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ บริการตัดผมฟรีอยู่จุดนั้นนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เรียนกับอาจารย์วันดีก็จะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกเลยนะครับ มาชมกันนะครับ เป็นรองทรงสูงขอบขาวนะครับสมัยก่อนรองทรงสูงรองทรงสั้นนะครับเรียกได้หมดนะครับ มาชมกันนะครับทุกวันนี้เรียกไล่เฟดนะครับ อาจารย์วันดีจะขึ้นทรงด้วย หวีใหญ่นะครับการขึ้นทรงสร้างทรงก็คือการออกแบบ ทรงผมให้ลูกค้าไปในตัวนะครับ เวลาเราสร้างหวีนะครับเราจะขึ้นสูงขึ้นต่ำขนาดไหนแล้วก็กำหนด ทรงให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ชมกันนะครับขอบล่างสุดอาจารย์ดีใช้ ปัตเตอร์เลียนตัว กันขอบนะครับ เพิ่มความขาวขึ้นนะครับ เก็บงานด้านล่างนะครับ อันนี้คลิปนี้จะมีด้านหลังลูกค้าต้องการด้านหลังจิกให้เป็นตัววีนิดหน่อยนะครับ ผมเราตัดไล่เฟดขาวไปแล้วเราก็จะจิกให้เห็นรอยก็ต้องอยู่ช่วงที่เป็นผมนวลนิดนึงนะครับถึงจะมองเห็นเส้นนะครับ มาชมกันนะครับ อาจารย์วันดีจะเก็บรอบเดียวไปแล้วจบเลยนะครับ ผมสุดท้ายทรงนี้จะออกคล้ายๆมอฮอคนะครับ ผมด้านบนเพราะผมด้านหน้าของในแบบท่านนี้จะ ผมด้านหน้าจะเป็นเส้นตรงมากนะครับ ก็จะเก็บด้านหน้าที่แหลมๆออกนะครับ ก็จะออกคล้ายๆทรง มอฮอคนิดหน่อยนะครับ มาชมกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานนะครับ ครอบครัวมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ มาชมกันนะครับเป็นเทคนิคการไล่เฟด สไตล์อาจารย์วันดีนะครับขั้นตอนไม่มากนะครับ สร้างทรงด้วยหวีใหญ่เสร็จแล้วก็ปัตเตอร์เลียนเปล่าๆไถขาวเลยนะครับ เสร็จแล้วพอขาวไปเสร็จ ตรงไหนที่ยังไม่นวลก็ตามด้วยปลายหวีใหญ่นิดนึงนะครับหลังจากที่เราไถขาวเสร็จนะครับ สุดท้ายก็จะจบที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ทำให้งานเราสะดวกง่ายขึ้นเยอะนะครับทุกวันนี้เพียงแต่เราใช้ให้ถูกวิธี เมื่อก่อนสมัยก่อนอาจารย์ดีก็ใช้หวีเล็กนะครับเก็บอย่างเดียวจบเลยนะครับ ทุกวันนี้มี ศูนย์จุดห้า อาจารย์ดีก็ ใช้หวีใหญ่แล้วก็มาผสมกับ ศูนย์จุดห้า นะครับ แทนหวีเล็กนะครับ ก็ทำให้งานง่ายสะดวกขึ้นเยอะนะครับ เราจะตัดแบบไหนก็ได้นะครับตัดผมถ้าเราถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับจะไล่เบอร์ ถ้าเราตัดแบบไหนแล้วออกมาเป็นทรงเดียวกันก็ขอให้ทรงผมออกมาถูกใจลูกค้าเท่านั้นก็โอเคแล้วนะครับ ให้ลูกค้า happy นั่นแหละครับคือช่างที่ตัดผมดีแล้วนะครับ ถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ มาชมกันนะครับ ขอบล่างสุดจะใช้ ปัตเตอร์เลียนตัวกันขอบนะครับจะเพิ่มความขาวขึ้นนะครับ ผมด้านบนอาจารย์วันดีจะเก็บรอยต่อเชื่อมไปหาด้านบนเลยนะครับประคองหวีผมด้านหน้าจะ ตัดเป็นผมสั้นนะครับ คล้ายๆมอฮอคนะครับ ออกสไตล์มอฮอคนะครับถ้าเสร็จ ตัดผมด้านหน้าของลูกค้าในแบบนี้ ด้านหน้าจะแหลมออกมานะครับ หน้าผากจะเว้าเข้าไปนิดนึงเราเก็บตรงนี้ออกแล้วผมก็จะเข้าทรงนะครับ ทรงก็จะหล่อเท่ดูดีมีสไตล์แบบนะครับ ไม่ต้องเซตทรงก็เป็นทรงนะครับเก็บรอบศีรษะให้เชื่อมกันนะครับ วางหวีคล้ายๆตัดมอฮอคนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนเก็บงานไปเลยนะครับ มาชมกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเต็มนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาชมกันนะครับดูตามในคลิปได้เลยนะครับอาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆนะครับอันนี้จะออกสไตล์มอฮอคนะครับผมด้านบนนะครับ ข้างล่างเป็นไล่เฟด ตัดแบบไหนให้ง่ายนะครับมาชมกันนะครับ ผมด้านหน้าเฉียงไปหาด้านบนนะครับเป็น หน้าต่ำหลังสูงนะครับเป็นกึ่งๆทรงมอฮอคนะครับ มาชมกันนะครับผมตรงกลางอาจารย์วันดีจะเอาซ้ายขวามาบวกกันนะครับและตัดเชื่อมไปด้านหลังเลยนะครับ เชื่อมตั้งแต่ด้านหน้า ซ้ายขวามาบวกกันแล้วก็ตัดเชื่อมไปหาด้านหลัง ก็จะเข้ารูปเข้าทรงนะครับ มาชมกันนะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับไม่ต้องเซตก็เป็นทรงนะครับ ลูกค้าชอบผมสั้นนะครับ มาชมกันนะครับ ตัดยังไงให้ง่ายนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณที่ดูจบคลิปนะครับ มาชมกันนะครับ วิธีตัดที่ขั้นตอนไม่ยุ่งยากมากนะครับ ตัดดูเหมือนช้านะครับแต่งานไม่ได้ช้านะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ